ไปอบรมแล้วไม่มีความหมายแบบนี้ใครจะอยากไปอบรม เวลาที่เรามีทีมงานแล้วเรามีการคัดคนเข้าไปอบรมในสถานที่ต่างๆ ในหลักสูตรต่างๆ เพื่อหวังว่าเขาจะมีการพัฒนาตัวเองให้เติบโตมากขึ้น มีทักษะมากขึ้น สิ่งสำคัญที่จะต้องกลับมาคิดแล้วก็จะต้องทำต่อด้วยข้อหนึ่งเราจะต้องมีการสื่อสารกับทีมงานให้ชัดเจน ว่าทำไมเราถึงอยากจะส่งเขาไปอบรมในเรื่องนั้นทำไมทีมงานเขาถึงจะต้องเสียเวลาในการที่จะต้องไปเรียนรู้เรื่องพวกนี้เพิ่ม เพราะหลายครั้งจะเจอว่าทีมงานไปอบรมมาแล้ว ก็รู้สึกว่าไม่เห็นจะได้อะไรเลย อบรมแล้วเกิดอะไรขึ้น แล้วตัวเขาล่ะจะได้อะไรไหมจากการที่มีทักษะเหล่านี้เพิ่มขึ้น ดังนั้นถ้าใครเป็นผู้บริหารสิ่งที่จะต้องทำคือจะต้องกลับมาคุยกันแล้วว่า เราคาดหวังให้เขาได้ผลลัพธ์หรือ outcome อะไรจากการอบรม ซึ่งการอบรมนั้นอาจจะแค่ไปเพิ่มเรื่องของความรู้ บางครั้งการอบรมนั้นอาจจะไปเอาใบวิชาชีพ บางครั้งอาจจะไปเอาใบ certificate ต่างๆ ดังนั้นต้องบอก outcome เสมอเลยก่อนที่จะส่งเขาไปอบรม อย่างที่สองก็คือถ้าวันนี้เขาอบรมแล้วเขามีทักษะนั้นเพิ่มขึ้น หรือเขาได้ใบวิชาชีพนั้นมา เราได้มีการสื่อสารเขาไหมว่าทักษะหรือวิชาชีพนั้นจะทำให้เขาเนี่ยได้รับผลตอบแทนอะไรเพิ่มเติมขึ้นมา เช่น ได้โอกาสในการโปรโมทเป็นหัวหน้ามากกว่าคนอื่น หรือได้โอกาสในการที่จะเป็นหัวหน้า business ที่ใช้วิชาชีพนั้นๆ เป็นผู้นำคนแรก ๆ ของทีมนั้นในการ set up ทีมใหม่ขึ้นมา หรือทักษะนั้นสามารถที่จะนำมาปรับฐานเงินเดือน หรือผลตอบแทน เพิ่มรายได้บางอย่างขึ้นมา ถ้าวันนี้เราต้องการจะส่งใครไปอบรม วันนี้เราจะต้องกลับมาดูแล้วว่า เราได้มีการสื่อสารกับทีมงานของเราชัดเจนหรือยังว่าข้อหนึ่ง outcome ที่เราต้องการจากการที่เขาไป เราต้องการให้เขาได้อะไรกลับมา และเขาต้องมา report อะไรเรา อย่างที่สองก็คือเราควรมีการสื่อสารชัดเจนว่าเขาจะได้รับผลประโยชน์อะไรจากการอบรมนั้น ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราไม่สื่อสารใน สอง เรื่องนี้ แล้วส่งเขาไปอบรมก็ไม่แปลกนะครับว่าไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย แล้วสุดท้ายเราและบริษัทจะได้ประโยชน์อะไรจากการอบรมในครั้งนั้นด้วย ธุรกิจของใครติดปัญหาอยากได้ทางออก ส่งคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ